ถ้าไฟล์ที่เราอ่านมาปุ๊บมันเป็นลักษณะของภาษา assembly ที่ต้องการโปรแกรม assembler ในการแปล แล้วก็ทำการ store label store label ก็คือการลักษณะคือการทำการเก็บไฟล์หรือการอัพไฟล์ตัวนี้ไว้ และก็ทำการระบุค่า แอล ซี เริ่มต้นให้เป็นศูนย์
เริ่ม
ขั้นตอนนี้เราเรียกว่า S T S T O
เข้า
นะครับ
เข้า
จากนั้นไม่ว่าเอามาเทียบกับ label on card เสร็จแล้วไม่ว่าจะเป็นจริงหรือเท็จ
ใช้เหรอ
คุณก็ต้องมาทำงานขั้นตอนต่อไป ก็คือขั้นตอนของการ plot get ก็คือการ search pseudo op
เข้า
plot get ก็คือเป็นการหาชุดคำสั่งนะครับ
เปิด
ซึ่งมี สาม ประเภทดังต่อไปนี้ plot get ประเภทที่ หนึ่ง นะครับ ก็คือเป็นคำสั่งประเภท ดี เอส หรือ ดี ซี ถ้าเป็น ดี เอส หรือ ดี ซี เมื่อไหร่ก็ตามให้คุณทำการ determine length of data space required ก็คือพิจารณาช่วงนะครับ พิจารณาช่วง ช่วงความกว้างหรือช่วงช่องว่างของข้อมูลที่คุณต้องการ
อ๋อ ยังเคย
นะครับ ประเภทที่ หนึ่ง
ยัง
ถ้าเป็นประเภทที่ สองประเภทคำสั่งพวก
ไม่ เชื่อม
using dot คุณก็ทำการไปเริ่มอ่านค่าใหม่
ไปเลิก
ถ้าเป็นประเภทที่ สาม ถ้าเป็นประเภท end คุณก็ไม่ต้องทำอะไรจบ แล้วก็ข้ามไปยัง part สอง
ภาคทู
สังเกต using dot จะวนการรับค่าอ่านค่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ สุดท้ายในโค้ดโปรแกรม หนึ่ง โค้ด ก็ต้องมี begin แล้วก็ต้องมี end สุดท้ายมันก็จะจบ แล้วก็ไป part สอง อยู่ดีนะครับ พอจากถึงตรงนี้ปุ๊บ
ไปพาทูคนเดียว
เมื่อกี้ ดี เอส ดี ซี ก็คือ determine length of data space required ก็จะวิ่งมารอที่ตำแหน่ง อีกตำแหน่งหนึ่ง แต่เราย้อนกลับไปดูถ้าเกิด plot get ไม่เจอ not found ก็ยังไปทำต่อที่ mod get mod get ก็คือเป็นการอ่านจากตารางเหมือนเดิมแต่เป็นการอ่านลักษณะของ machine
โอ้หายแล้วลูก โทรหาอาจารย์ลูก
of นะครับ จากนั้นปุ๊บ
เอาหน้ามาเลยอะ
mod get เสร็จแล้วก็ลงมาเลยนะครับ ก็คือการ get length of instruction ก็คือการ
โน่อันนี้ เปิดเปิดเพลง
รับคำสั่งเข้ามานะครับ รับคำสั่งเข้ามา
เพลง
จากนั้นปุ๊บ ก็ทำการ process literal
สี สีละ ซับไว้นั่น
อ๋อ
ก็คือถ้าในโค้ดเรามีการวนรับค่ากี่รอบก็แล้วแต่ ก็คืออ่านโค้ดไปให้ครบ
ตุบตับตุบตับ
เราเรียกว่า listo ขั้นตอนนี้
แล้วถ้าซ้อม
นะครับพอ listo เสร็จแล้ว
ฮิตฮิต
เราก็ทำการ listo จะมาจุดเดียวกับ ดี เอส กับ ดี ซี เมื่อกี้
ตือตือ
ก็ทำการอัปเดตค่า แอล ซี ก็คือ location counter
แล้ว จม
แล้วก็วนไปรับค่าเพื่ออ่านคำสั่งโปรแกรมถัดไป
แต่แม่ง
แค่นี้นี่คือ
เอาเปิดเซิร์ฟเวอร์ไว้มึงเหรอ
การทำงานของ pass หนึ่ง
การสู้เศร้าเลย
List.
วันเขา
Two.
เอ้ยไม่เสียงมันเข้าเข้า
อัปเดต
สี
ตังบนผ้าห่มเลย
สี อีกไม่สองแข่งกับโมโมหกแหละ
ถ้ามันฟัง
อันนี้คือดอกโคตา